สวัสดีครับ อยู่ด้วยกันกับลิงค์ดูบอลในช่วงข่าวเด่นประจำวันนะครับ วันนี้ผมได้หยิบเอาข่าวนี้ขึ้นมานะฮะ เด่นกว่าใครโกนาเต้เชียร์เดมเบเล่เหมาะคว้ารางวัลบัลลงดอร์ปีนี้ อิบราฮิมา โกนาเต้นะครับปราการหลังของลิเวอร์พูลมองว่าอุสมานเดมเบเล่ครับแนวรุกของปารีสแซงต์แชร์กแมงคือคนที่เหมาะสมที่จะได้รางวัลบัลลงดอร์ในปีนี้นั่นเองนะครับโดยมิดฟิลด์วัย 28 ปีเป็นกำลังสำคัญช่วยให้เปแอสเชคว้าทริปเปิลแชมป์ได้สำเร็จเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับซึ่งแนวรับชาวฝรั่งเศสชี้ว่าเพื่อนร่วมทีมของเขารายนี้คู่ควรกับรางวัลบัลลงดอร์นะครับแม้ว่าจะมีคนที่ทำผลงานได้ดีเช่นกันอย่างรามินยามานและก็คิราเนมปาเป้นะครับโดยโกนาเต้กล่าวว่าเราพูดกันถึงลามินยามานและก็คิเลียนเอ็มบัปเป้แต่ไม่มีใครพูดถึงอุสมานเดมเบเล่เลยเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ผมไม่มีคำพูดมาอธิบายเขาได้ผมดีใจกับเขามากจริงๆพูดตามตรงคนที่คู่ควรกับรางวัลบัลลงดอร์มากที่สุดในปีนี้ก็คืออุสมานเดมเบเล่นะครับแล้วคุณผู้ชมนะครับฟังข่าวนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะฮะและหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยและก่อนจะจากไปขอฝากเว็บไซต์ลิงค์ดูบอลด้วยนะครับดูบอลสดดูบอลฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ต้องสมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้นคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ